ครับพี่น้องครับ ก็สวัสดีพี่น้องเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเมล็ดมะริดนะครับ ที่มีการเพาะไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเคยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อันนี้นะครับ อายุได้ 18 วันนะครับ พี่น้องครับ ผมบ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรถึงเมล็ดมะริดชุดนี้ใช้เวลานานนะครับ ผมมาเบิ่งแล้วตอนช่วงอายุเขา 10 วันนะครับ ยังบ่งอกนะครับ งอกออกมานิดเดียวนะครับ มื้อนี้อายุได้ 18 วันจะงอกได้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่งอกออกมาได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ งอกได้ประมาณนี้ เมล็ดไม่งอกก็มีนะครับ เมล็ดบ่งอกนี่น่าจะเป็นเมล็ดที่มีปัญหาตอนแรกๆ ที่เมื่อที่เฮาเพาะนะครับ มันสิมีปัญหาว่ามีเมล็ดที่บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เมล็ดที่ติดเชื้อ เป็นเชื้อรามานำ แล้วก็เมล็ดที่เป็นแตกบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ที่ผมให้เบิ่งนะครับ นี่ อันนี้ยังงอกบ่ นี่นะครับพี่น้องครับ ในการที่เฮาเพาะแบบนี้ รากมันสิออกแบบตรงๆ นะครับ นี่รากจะออกตรงนะครับ ตรงนะครับ มันสิบ่บิดเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาเราเอาไปลงถุงนะครับ มันสิเป็นการทำงานที่ง่ายนะครับ ตอนเอาลงถุงนะครับ พี่น้องครับ ไม่งอกนะครับ อันนี้บ่งอกครับ ได้ 5 เม็ดพี่น้อง งอกได้ 5 งอกนะครับ 5 เมล็ดนะครับ รากก็สิประมาณสัก 3 นิ้ว 3 นิ้วถึง 4 นิ้วนะครับ 5 เมล็ด ส่วนอีก 5 เมล็ดไม่งอกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เมล็ดที่มันมีปัญหา ที่มีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ จริงๆ แล้วเมล็ดที่มันมีปัญหาเลยก็คือเมล็ดนี้นะครับ นี่เมล็ดนี้ แล้วก็มีอีกเมล็ดหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมเพาะตอนแรกนะก็เห็นว่ามันมีปัญหาอยู่ น่าจะสองเมล็ดนะครับ แต่ว่าสรุปแล้วไม่งอก 5 นะครับ งอก 5 นะครับ จาก 10 เม็ดนะครับ พี่น้องครับ นี่จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเมล็ดที่งอกสวยงามนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเอาลงถุงเพาะชำนะครับ เอานิ้วเจาะรูนำลงไปก่อนนะครับ นำเจาะรูให้ลึกขนาดพอๆ กับรากนะครับ ผมสิพยายามบ่ดันรากเขาลงนะครับแต่ว่าพยายามสิเจาะรูให้มันพอดีพอดีกลบพอดีนะครับ ให้กลบพอดีกับรากนะครับ ให้มีเมล็ดโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เราก็เอาดินกลบอีกนิดนึงนะครับ สักประมาณ 1/4นะครับ ผมสิกลบประมาณ 1/4 ของเมล็ดนะครับ ให้เมล็ดเขาโผล่ขึ้นมานะ ชุดนี้เป็นการทดลองเพาะมะริดนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป ผมถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการเพาะครั้งแรกนะครับ งอกออกมา 5 เมล็ดนะครับ รากที่งอกออกมาก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตรงตามที่คาดหมายไว้นะครับ รากตรงนะครับ กับวิธีการที่ผมลองเฮ็ด ใส่ภาชนะที่มันเป็นลักษณะของกระบอกทรงกระบอกนะครับ เพราะให้มันมีลักษณะรากที่ยังลึกลงไปข้างล่างนะครับ นี่มันก็สิง่ายต่อการ เฮามาเพาะแบบนี้ เฮาบ่ต้องใส่ถุงใหญ่นะครับ ถ้ามันรากมันออกข้างๆ เฮาก็ต้องใส่ถุงขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่บ่ให้รากเขาไปเบียดกับถุงนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ตรงลงไปจั่งซี้ เฮาก็สิง่ายนะครับ เฮาใส่ถุงขนาดนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ผมก็สิใส่ดินกลบอีกนิดนึงนะครับ ประมาณเศษ 1/4 ของเมล็ดนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ แล้วผมก็สิไปวางไว้ในที่มีร่ม ในที่ร่มนะครับ มีแดดรำไรนะครับ แดดส่องถึงบ้างเล็กน้อยนะครับ ในระยะแรกๆ จากที่ผมรู้มาก็คือว่ามะริดนี่เขาสิมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับ พี่น้องครับ ไปเฮาไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่พักพวกเมล็ดพันธุ์ที่ผมเพาะไว้หลายๆอย่างนะครับ สิรวมๆกันอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งงอกแล้วทั้งยังบ่ทันงอกนะครับ รวมทั้งมะริดนะครับ เอาไว้ตรงนี้ 5 เมล็ดนะครับ เดี๋ยวไปคอยติดตามอัปเดตการงอกของมะริดชุดนี้นะครับ 5 เมล็ด อัตราการงอก 50-50 นะครับ งอก 5 ไม่งอก 5 นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องชมต่อไปนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เริ่มงอกนะครับ แท่งยอดโผล่พื้นดินขึ้นมาแล้วนะครับ มะริดกับอายุ อันนี้ประมาณสัก10วันนะครับ หลังจากลง ถุงไปแล้วนะครับ นี่10วันได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะช้านะครับพี่น้องครับ อันนี้ผ่านมาอีกประมาณสัก15-16วันนะครับ พี่น้องก็สิได้ประมาณนี้ นะช่วงนี้เขาจะแท่งออกมาค่อนข้างเร็วนะครับ หาเมื่อขึ้นมาได้ซ้ำนี้นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาอีก5วันร่วงไป2เมล็ดนะครับถึงเขาก็สิดันใบก็สิดันออกมานะครับ กาบเมล็ดร่วงไปแล้วนะครับ อายุ20วันนะครับ20วันหลังจากลงเพาะ ถุงนะครับ นี่ แตกมาเรียบร้อยนะครับ ครับพี่น้องครับอันนี้เป็น ต้นมะริดนะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ5เม็ดนะครับ งอกออกมาแล้วแล้วก็เป็นต้นแล้วนะครับ พี่น้องครับสำหรับต้นมะริดนะครับ ต้นหนึ่งมีต้นหนึ่งนะครับที่ น่าจะบ่รอดนะครับ เพราะว่าใบร่วง น่าจะติดเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราใบร่วง ต้นนะครับต้นนี้แห้งแล้วแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้ว จะมีอยู่ งอกออกมา โดยตัวของเขาเอง2ต้นนะครับ จะเป็น ต้นนี้นะครับ พี่น้องครับต้นนี้แล้วก็อีกต้นนี้นะครับ แต่ว่า2ต้นนี้นะครับ ผมต้องแกะใบแกะกาบเมล็ดช่วยนะครับ เพราะว่า บ่ยอมหลุดนะครับเมล็ดบ่ยอมหลุดที่นี่ผมก็เกรงว่ามันสิติดเชื้อราผมก็เลยแกะออก แล้วก็มีราจริงๆนะครับ มีรา นะครับนี่เห็นว่าเปลือกเขามีราขาว นะครับ มีราเริ่มเป็นรา นี่ เมล็ดเริ่มเป็นเชื้อรานะครับ ผมก็ต้องซอยแกะออกน่าจะรอดนะครับ คิดว่า น่าจะรอดเพราะว่านี่ก็เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับตัวนี้รอนะครับร อยอดอ่อนนะครับ ต้นนี้แตกก่อนนะครับ ทั้งที่ใบยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด นี่ต้นที่งอกออกมาเองนี่ยังบ่ทันได้แตก ใบออกมาอีกนะครับ นี่ก็รอนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมา ลุ้นนะครับว่าหาต้นนี้ ตายไปแล้วล่ะคือสิบ่รอดแล้วต้นหนึ่งนะครับเหลือ4นะครับจาก10เมล็ด นะครับ ในราคาเมล็ดละ30บาทนะครับงอกออกมา5เมล็ดนะครับ แต่ว่าเหลือที่เป็นต้นอยู่ตอนนี้4นะครับ4ต้น4ต้นอ่อนประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาติดตาม อัปเดตเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งถึงต้นมะริดที่เพาะโดยเมล็ดอันนี้เป็นการทดลองเนาะพี่น้องเนาะมือใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะก็มีผู้รู้หรือว่าเพิ่น ทักเข้ามาในเพจในคลิปนะครับแนะนำจังสันจังซี่นะครับโอเคครับ ยินดีรับฟังนะครับเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่กำลังหัดทำนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ในการเพาะมะริดอัปเดตต้นอ่อนของมะริดนะครับพี่น้องครับก็ได้ประมาณซ้ำนี้นะครับอันนี้อายุ เข้า3 เดือนนะพี่น้องอันนี้เข้า3 เดือนนะครับพี่น้องครับ ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับสำหรับการเจริญเติบโตในช่วงนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ทุกช่วงอายุของเขาอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเพิ่ง ทดลองนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน นะครับสวัสดีครับ